ก็ถือว่ากินอยู่ได้นี่เนาะเบิดไปเกือบเบิดเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่แสนหุงข้าวเมื่อวานนี่มันก็กินไปครึ่งหนึงเนาะ เอาเสียง เอาสิเอ้ย รับแล้วบ่นี่ เอารับเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อย
เมื่อย
แม่น
เป็นอะไรอาการตอนนี้ ยังเมื่อยอยู่บ่
แม่น
อ้าว พี่น้องเอ้ย
นั่งถามนะ
อาบน้ำอาบในแล้วบ่ มื้อนี้
อาบแล้วนะ
ข้าวกินแล้ว
แม่น
ข้าวก็กินแล้ว มันเจ็บแบบใดก็น้อง
แต่ว่ามันเจ็บ แน่นนะ
หึ เจ็บแบบใดเจ็บแบบนุน
แม่น
บ่ได้มองช่วงนี้เฮาเวลาเฮาบีบนี่เจ็บบ่ มองช่วงเบื้องขวานี่ เจ็บบ่เวลาบีบ
อืม
นี่ข้างนี้ข้างนี้ข้างพวกนี้เฮาเวลาเฮาบีบลงแห้งๆเจ็บบ่
เราเป็นหานี่ก็เป็น
เจ็บข้างใด อ๋อเจ็บข้างซ้ายนี่
แม่น
บ่ได้เจ็บข้างขวา
แม่น
อ๋อ แล้วมันเจ็บข้างเบื้องซ้ายพี่
แม่น
บ่ได้แม่นข้างขวาเนาะ
แม่น
โอ้ เบื้องใดเบื้องใดเบื้องขวา เบื้องไหนเบื้องซ้ายเด้ เบื้องนี้เนาะ
ไปจอบพวกใหญ่ด้วย
<laughs> ก็เอาก็ได้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใหญ่อยู่ ว่ากินยาให้จะห้าเอาอีก ก็ไปกินมันน่ะนะ นี่เนาะกินมึงอยู่นี่
หาลูกก่อนลูกก่อน
ลูกก่อนก็ได้ <laughs> ได้บ่ กินมึงอยู่ กินก่อนข้าวอยู่ กินได้ก็กินน้ำต้องตาม มันสิหึนๆดอก เอาน้ำลงก็ได้ <laughs> มันจะเบาท้องเฮามันเป็นมัน รสอิหยังก่อนนี่ โอ้หลายอันอยู่เด้เนาะคือมาหลายยาแท้บัดนี้ ตัวนี้กินก้อนอาหารตัวนี้ ก้อนอาหารแล้วก็ กินก้อนอาหาร1เม็ด ก้อนอาหารเช้าแลง นี่เช้าแลงก้อนอาหารเช้าแลง แล้วก็มันจะมีตัวนี้อย่างละเม็ดเบิดนะนี่ อย่างละเม็ดเบิด เฮ้ยกินได้บ่ กินได้บ่ยานี่ เขากินได้บ่สิแกะกินได้บ่
กินเลยล่ะ
กินได้เนาะ ให้มันดีพี่น้องเอ้ย อย่างละเม็ดบ่สิแกะให้ นี่เม็ดนึงตัวนี้จะเป็นยาดีท้องโดยเฉพาะเลยตัวนี้
เอาลุกขึ้นมา หอน
ไปซื้ออยู่ห้านขายยามาพี่น้องเอ้ย ทางน้องมิตร เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่ พักที่เซาของทางน้องสิงห์เพิ่นคือเก่าเนาะ ไปถามเบิ่งอาการเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็คิดนำเพิ่นอยู่เบิดคืนเนาะเป็นจั่งใดเด้ว่าซั่นนอนแฮ่งนอนผู้เดียวซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็แล้วก็พอดีโทรบอกโทรแจ้งทางบ้านเพิ่นอยู่เนาะว่า ให้มาจอบเบิ่งเพิ่นแหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายหรือว่าเจ็บท้องนั่นแหละเนาะเราก็ได้โทรบอกโทรรายงานเพิ่นแล้วทางบ้านพี่น้องเอ้ย โตเป็นจั่งใดเด้ข้าวน้ำจำปาเนาะ ที่เราหุงไว้เพิ่นกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยโอ้ ก็ถือว่ากินอยู่ได้นี่เนาะเบิดไปเกือบเบิดเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่แซ่นหุงข้าวเมื่อวานนี่มันก็กินอยู่ไปครึ่งหนึงเนาะ เอาเสียง เอาสิเอ้ย รับแล้วบ่นี่ อ้าวรับเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อย
เมื่อย
แม่น
เป็นจั่งใดอาการตอนนี้ ยังเมื่อยอยู่บ่
แม่น
อ้าว พี่น้องเอ้ย
นั่งถามนะ
อาบน้ำอาบในแล้วบ่ มื้อนี้
อาบแล้วนะ
ข้าวกินแล้ว
แม่น
ข้าวก็กินแล้ว มันเจ็บแบบใดก่อนน้อง
ระวังเจ็บ แน่นนะ
หึ เจ็บแบบใดเจ็บแบบนุน
แม่น
บ่ได้หม้องช่วงนี้เฮาเวลาเฮาบีบนี่เจ็บบ่ หม้องช่วงหม้องขวานี่ เจ็บบ่เวลาบีบ
อืม
นี่นี่ข้างนี้ข้างนี้ข้างพวกนี้เฮาเวลาเฮาบีบลงแฮงๆอะเจ็บบ่
เราเป็นทางนี้เป็น
มันเจ็บข้างใด อ๋อเจ็บข้างซ้ายนี่
แม่น
บ่ได้เจ็บข้างขวา
แม่น
อ๋อ แล้วมันเจ็บข้างเบื้องซ้ายพี่
แม่น
บ่ได้แม่นข้างขวาเนาะ
แม่น
โอ้ เบื้องใดเบื้องใดเบื้องขวา เบื้องไหนเบื้องซ้ายเด้ เบื้องนี้เนาะ เพราะว่า FC เพิ่นสงสัยมาว่ายันเป็นไส้ติ่งซี้นะ บ่ได้เจ็บแบบนั้นเนาะ
แม่น
บ่ได้เจ็บแบบคล้ายคลึงคือไส้ติ่งมันเจ็บแบบ แบบคือเราเจ็บท้อง กระเพาะนะว่าได้กันเนาะ
แม่น
เจ้ากินแล้วบ่ยาที่ว่าเพิ่นเอามาให้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ กินแต่เช้าพุ่นบ่
กินแต่เช้าก็กินยานี่
พอดีว่าแสนซื้อยามาให้อีกอยู่ ยาตัวนี้น่ะมันเป็นยา บ่ให้เราฮากฮากอยู่บ่มื้อนี้ อ้วกบ่
อ้วกอยู่เมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนนี้อ้วกบ่
แม่น
อ้วกจักเทื่อ
สามเทื่อ
สามเทื่อ อ้วกสามเทื่อเนาะ กินข้าวลงไปแล้วอ้วกบ่
อ้วกออกเบิด
กินข้าวลงไปแล้วอ้วกออกเบิดเลย
แม่น
ข้าวที่ว่าหุงให้เมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้ยเนาะมื้อนี้ได้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วนะ
กินแล้วแต่กินบ่ได้อ้วกบ่กิน
ยัง
คือว่ากินแล้วก็บ่ได้อ้วกเนาะ เจ็บแฮงบ่ตอนนี้
ธรรมดา
ธรรมดาอยู่ พอบรรเทาพอแบบว่าบ่ได้แบบอิ่วแฮงปานใดเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย สร้างว่าเนาะโอ้ซื้อยามาให้อยู่มื้อนี้เนาะ
เออ
เบิ่งเดี๋ยวสิเอายาตัวใหม่ ตัวนี้ก็ป้าไว้หั่นแหละก่อนเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิเอายามาให้กินพี่น้องเอ้ย กับเอาน้ำมาพร้อมมื้อนี้เนาะ อย่าเพิ่งนอนเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวว่าเอาเครื่องมาให้ก่อนเด้อ
เออ
<laughs> เพิ่นนอนได้กินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะกินยาง่วงนอนบ่
ยาแล้วง่วงนอน
นี่เอาออกแล้วเอาขึ้นรถตัวนี้มันจังบ่ฮ้อน เบิ่ง เปิดผ้ากั้งกันรถนี่ จังบ่ฮ้อนน่ะนะ เบิ่งเอาขึ้นก่อน <laughs> มันฮ้อนได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ ฝนบ่ตกก็เอาขึ้นรถ <sighs> เนาะ FC เพิ่นสงสัยมาอยู่โอ้เจ็บอย่าเพิ่นเป็นไส้ติ่งเด้ว่าซั่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นย้านว่าเป็นในนั้น เราบ่ได้เป็น ไส้ติ่งพี่น้องเนาะแปลว่าเราเจ็บแบบข้างซ้ายแล้วว่ะบ่ได้เจ็บข้างขวาเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องมาให้เพิ่นก่อน ว่าสิพาเพิ่นไปเบิ่งที่ตัวใหม่ก็ คือสิบ่ได้ไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นพักผ่อนก่อน เช้าแล้วพุ่นแหละเนาะแต่ว่าเรื่องงบอันสมทบเข้ามาก็ ยังบ่ทันได้มีเพิ่มเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ มีแต่ ซ้ำเมื่อวานนี้ 30,000 ซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ข้าวน้ำก็กินบ่ได้โอ้ย ซื้อน้ำมาให้เพิ่นตุกหนึ่งมื้อนี้ อึ๊บ มีไผเข้ามาหาเพิ่นบ่ เอาลงอีกแล้วผ้าตัง เอาเพิ่มอีกตุกหนึ่งเด้อน้องเด้อ ซื้อน้ำมาอีกวันนี้คือเก่า <laughs> คือหัว วะ หัวน้ำใส่แล้วบัด มันเปื้อนบ่
หัวน้ำเบา
ออกน้ำว่าบ่แน่นเนาะ หันนี่โอเค โอ้ยว่าอยู่มันคือ รถ
ขึ้นอยู่ลงดิ
อยู่ลงบ่หลาย โอเค ยุงลายพี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำมาให้อีกตุกหนึงมื้อนี้แล้วก็ <sighs> น้องนี่อันลุกได้บ่ ลุกได้บ่ อันนี้ยาจะลองกินตัวนี้เบิ่งพร้อมเด้อ ตัวนี้น่ะเฮากินแบบใดก็เบิ่งก่อน ยาอิหยังก็ชื่อเพิ่นน่ะ มันก็สิปัวกับพ่อเฮานั่นแหละตัวนี้ก็ ผู้ใหญ่ นี่รับประทาน ครั้งละ1 ถึง 2ช้อนโต๊ะช้อนใหญ่ก็ได้หรือว่า จอกก็ได้มันจะนั่นอยู่ดอก กะเอา บ่วงใหญ่บ่วงตาแกงเฮานี่ หรือว่ากินจัก2บ่วงก็ได้หรือว่าบ่วงหนึ่งก็ได้ ตัวนี้เนาะ รับประทานโอ้ รับประทานก่อนอาหารตัวนี้ กินก่อนอาหารก็ได้ อ่ะลองกินมึงเลยอยู่ ตัวนี้มันสิช่วยแบบบรรเทาท้องเฮาอะนะบ่ให้เฮา
ปัวน้ำใสเนาะ
ปวดลำไส้ บ่วงเด้ใส่จอกก็ได้เนาะกะเอา ใส่จอกแล้วก็ล้างเอากะเอาก็ได้ ใส่จอกบ่ง่ายโลดนี่ <laughs> กะเอาก็ได้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใหญ่อยู่ ว่ากินยาให้จะหาเอาอีก ก็ไปกินมันน่ะนะ นี่เนาะกินมึงอยู่นี่
หาลูกก่อนลูกก่อน
ลุกก่อนก็ได้ <laughs> ได้บ่ กินมึงอยู่ กินก่อนข้าวอยู่ กินได้ก็กินน้ำต้องตาม มันสิหึนๆดอก เอาน้ำรองลงก็ได้ <laughs> มันจะเบาท้องเฮามันเป็นมัน รสอิหยังก่อนนี่ โอ้หลายอันอยู่เด้เนาะคือมาหลายยาแท้บัดนี้ ตัวนี้กินก้อนอาหารตัวนี้ ก้อนอาหารแล้วก็ กินก้อนอาหาร1เม็ด ก้อนอาหารเช้าแลง นี่เช้าแลงก้อนอาหารเช้าแลง แล้วก็มันจะมีตัวนี้ตัวนี้ย่างในมิดเบิดนะนี่ ย่างในมิดเบิด เฮ้ยกินได้บ่ กินได้บ่ยานี่ เอากินได้บ่สิแกะกินได้บ่
กินเลยล่ะ
กินได้เนาะ ให้มันดีพี่น้องเอ้ย ย่างในเม็ดบ่สิแกะให้ นี่เม็ดหนึงตัวนี้จะเป็นยาดีท้องโดยเฉพาะเลยตัวนี้
โอ้ไม่ขึ้นมา หอน
ไปซื้ออยู่ร้านขายยามาพี่น้องเอ้ย ยาในเม็ด อ๋อตัว กินยาลงไปได้จะได้สิง่วงนอน อยากนอนบ่ความนอนบ่ <laughs> เออ คือแปลแล้วนี่แหละบัดนี้ มันเต็งบ่ นิดไหมนิดไหม โอ้ย มีไผมาหาอยู่บ่มื้อนี้
3-4 คน
ตัวนี้ กิน3เวลาก็ได้แต่ว่าตัวนี้กิน2เวลาตัวนี้3คนบ่ บ่อย่างนี้ เอ้า พอดีทางแม่เคเพิ่นฝากเงินมา อันนั้นแหละไปหน่อยเนาะซื้อยามาให้พร้อมนะ เคพอจีนะ นี่ตัวนี้กิน3เวลาตัวนี้เด้อ ตัวนี้3เวลา ตัวนี้กิน
อย่างละเม็ดเนาะ
ได้2เวลาตัวนี้ตอนแรกยังกินตัวนี้ ตัวนี้ตอนเที่ยงกินได้อีกตัวนี้ นี่อ่ะ บาทเดียวได้บ่ บ่ได้แค่ยาแล้วว่าเนาะ มันก็สิคอยมาลงมานำ กินจังสิได้เซาเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บข้างนี่แหละข้างซ้ายบ่แม่นข้างขวา
ข้างซ้ายบ่
FC แบบว่าคือบ่พาเราไป ใช้น้ำเกลือ เกลือแร่เฮาบ่ซื้อมาเนาะ
ซื้อก็ส่งกินน่ะเนาะ
เกลือแร่นะ แล้วเรากินนี่ไปก่อนหางยังทง เกลือแร่นี่มันจะเป็นรส มันเป็นรสเกลือนะ แต่ว่ามันกินบ่ได้มันจะกินได้บางเทื่ออยากอ้วนมันก็มีอันเกลือแร่นั่นก็ได้ <laughs>
หากข้อยกินซาข้อยเป็นตอนนั้นกินก็วุ่นๆคือกันนะ
เออกินได้แบบบุญท้องเนาะจะมันเป็นได้ใด
วุ่นท้อง
เกลือแร่น่ะ
ซาข้อยกินมันเค็มมันเป็นแบบเค็มๆ
มันต้องรสส้มเนาะจะบ่เป็นหยังเนาะ
อืม
โอ้ยุงกัดหูพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันก็มีหลายรสเด้ แต่ว่าเป็นรส
เอายาแล้วก็กับว่าฉันเติมน้ำมามื้อนี้เนาะก็พอดี เป็นนั่นเด้อเงินของทางแม่เคเพิ่นเด้อ พี่น้องเอ้ยเงินแม่เคพอจีที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาสมทบอันดิน 10,000 บาทหั้นนะเนาะ โหท้องห้องโกโก้โกกอยู่ <laughs> บ่ได้กินข้าว มื้อนี้ก็บ่ได้กินเลยมื้อนี้ก็
กินแล้ว กินลวกมี
<coughs> กินต้มมี่แล้ววะ
ต้มมี กินต้มมี แล้วก็ทางแม่เพิ่นบอกว่าเอาเงินไว้ให้เจ้าแน่ว่าซั่นนะ ว่าสิเอาเงินให้ 300,000 เด้อ พอได้ติดธงติดไทยไว้ พอได้ซื้อนะเจ้าก็ใช้จ่ายเงินเป็นอยู่แล้วว่า
เป็นอยู่
เป็นอยู่เนาะนี่เป็นใบยังนี่
ไป50,000
50,000 บ่ แต่ว่าฮู้อยู่พี่น้องเนาะ
เราลองให้เรานับดูว่าจักแสนน่ะ
นับเบิ่งอยู่นี่จักแสนนี่ นับเบิ่งดู ถูหน้าท้อง
เข้าห้องเนาะ
<laughs> พอเด้อ
แม่นอยู่ว่ากินข้าวเนาะ หักแท้หากินข้าวอีกแล้ว กินหมี่มัน
300,000 บ่ เก็บติดธงที่ไทยไว้เด้อ กับส่วนฉันซื้อยามานำแน่มื้อนี้ครับนี่แหละมาให้พอได้ กิน กินแล้วก็พังอาการไปนำมันแหละพี่น้องเนาะมัน ก็บ่ว่าสิเซาปุ๊บปั๊บบัดเดียวเนาะมันก็ต้องใช้เวลานำแน่ ให้ถุงไว้ 300,000ก็ทางแม่เคเพิ่นบอกมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็เงินสมทบดินแล้วก็ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังส่ำเก่า 30,000 ส่ำเก่า ก็รอไปเบิ่งก่อนถ้าว่าเจ้าดีเซาท้องแล้วเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งพาไปเบิ่งดินอีกตอนหนึ่ง ว่าเจ้าสิมักนำบ่หรือว่าใดๆหั้นนะครับคนอยู่ในบ้านผู้ที่ว่าพามามื้อนั้นก็ผู้สิแหล่แล้วก็ว่าดินอยู่ในบ้านก็มีอีกตอนหนึ่ง ตอนนั้นน่ะ20 คูณ 20ตอนนั้นน่ะ
อืม
50,000เจ้าอยากขายน่ะ20 คูณ 20น่ะ50,000
ฮะ
ตัวนี้15 คูณ 20น่ะ 53,000ตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าดินนะเราทันเข้าไปเบิ่งเนาะตอนนั้นเนาะ
<laughs> ดินตัวนี้ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง ก็สิเบิ่งหลายหม้องเอาแหละเนาะหม้องใดมันสิ
โดย
สมควรแต่ว่าหลักๆก็มันประมาณ 50,000 อยู่แล้วดินน่ะเนาะ นะพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่กินข้าวแล้วก็พักผ่อนนอนเท่านั้นแล้วเนาะ ว่าก็โทรบอกทางบ้านไว้แล้วว่า เจ้าบ่สบายซี้นะ บ่มีไผมาจอบเบิ่งบ่ ตอนเช้าเช้าๆเลยน่ะ
นี่ว่าจะ
ฮะ
เจ้าของดินตัวนี้
เจ้าของดินบ่เพิ่นมาบ่เพิ่นมาถามไทยอยู่แม่นบ่ บอกเพิ่นว่าเจ็บท้อง
ก็บอกอยู่
ข่อยโทรหาเพิ่นอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ติดแต่ว่าหากบอกแต่อ้ายนั่นแหละอ้ายที่ว่านั่น ที่ว่าเพิ่นพามาตอนนั้นนั่นเด้ แชตบอกเพิ่นว่าให้บอกว่าเจ็บท้องเด้อว่าซั่นนะ เอาหืดเอายามาพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่กินกับข้าวกินข้าวอันว่าหุงเมื่อวานนี่
เดี๋ยว
แซ่บอยู่เนาะ ยังเหลือบ่หลายนะพี่น้องเอ้ย
โจ้แต่ว่าบ่เสียงกันหุงข้าวแซ่บเด้นี่
มันได้บูดบ่นี่ ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่เลย เสียงเราเสียงกันนึ่งข้าวหุงข้าวแซ่บอยู่เด้นี่
โอ้เราจนกินเนาะ
เออ
แต่ว่าข้าวเหนียวได้จ้ะบ่ได้นึ่งข้าวได้บ่เช้านี่
เขาเย็น
เอากินแต่ว่านนี่พุ่น ยอมแต่มดนี่แหละเนาะ
มีแต่หมุดเนาะ
ก็มีมดเข้ามาเนาะน้องเนาะ มีแต่มดเข้ามาพี่น้องเอ้ย โอ้เสื้อผ้าหน้าเพเพิ่นก็ <laughs> ใส่กำลังใส่แต่ของสบุญซื้อมาให้เนาะ
แม่น
อันนี้มันยังชาเนี่ย อ๋ออันนั้นเพิ่น ร้อยเพิ่นกาแฟ แต่ว่าของว่าวซื้อมายังบ่ได้ใส่เลย <laughs> คือบ่ใส่เป็นจั่งใดว่าเก็บไว้ก่อนบ่
เก็บไปก่อนนะ
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแบบว่าบ่อยากใช้แบบ มีหลายใช้หลายเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เคเด้อเนาะแม่เคพอจีที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่แซนพี่น้องเอ้ยเนาะสมทบดินแล้วก็ให้ซื้อน้ำซื้อในซื้อยามาให้ทางน้องเพิ่นเนาะขอขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายขอให้ครอบครัวแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเนาะสุขกายสุขใจ ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะทางครอบครัวสาธุแม่เอ้ยเนาะ ก็เรื่องเดินเรื่องดินเรื่องดอนก็รอติดตามเบิ่งนั่นแหละเนาะถ้าว่ามี ความคืบหน้าแนวใดเนาะเฮาก็จังสิ มาแจ้งมาบอกเพิ่มเติมอีกเนาะ แต่ว่ามีงบเฮาก็สิมาแจ้งเพิ่มเติมอีกเนาะ ถ้าว่าบ่มีก็รอติดตามไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> โดย ทางเพิ่นก็เฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะเพิ่นให้เพิ่นพักผ่อนนำ ก็เจ็บท้อง พยายามกินข้าวแหน่เด้อ พยายามกินข้าวหลายๆแน่น้องเอ้ย กินอาหารอ่อนๆก่อน หุงข้าวต้มข้าวกินเด้อช่วงนี้เด้อ หุงข้าวกินก่อนถ้ามันเบิดแล้วก็หุงใหม่เด้อหุงเป็นอยู่แล้วว่า
เป็นอยู่เป็น
เป็นอยู่เนาะ <laughs> พยายามกินข้าวหลายๆเด้อน้องเด้อ นมนี่ก็บ่อยากให้กินปานใดนมนี่มันย้านอัน นั้น แค่แบบว่าเรากินนมลงไปแล้วท้องอืดอีกอะนะ จักน่าสิว่าพี่น้องเอ้ยเนาะคัน แต่ว่าคือพังเบิ่งนั่นแหละคันว่า คันเลายังบ่เซาอีหลีหลอก็สิพาเลาไปหาหมอหั้นนะคือตอนนี้เราก็กินหืดกินยาพังไปก่อนเนาะ กินหืดกินยาพังไปก่อนหรือว่า ถ้าว่าจั่งใดเราก็จั่งพาเลาไป ถ้าว่าบ่เซาเนาะกินยาแล้วยังบ่เซานี่ ห่วย
พาไปหาสาวหมอแล้วเนาะ
พาไป
หาสาวแพทย์แล้ว
พู้นใดบัดนี้ไปกวดไปเจาะเลือดกวดเบิ่งได้บัดนี้ <laughs> คือสิบ่แม่นไส้ติ่งแล้ววะเนาะมันเจ็บอยู่ข้างซ้ายพี้เนาะ
อืม
คันเจ็บอยู่ข้างขวานี่มันจั่งว่าแม่นพี่น้อง
เพราะว่าเจ้าก็เคยสิขึ้นเป็นสติคือกันเนาะ
โอ้ข้อยก็ มาเท่าใดแล้วนะคือข้อยก็คือทางบ่แสนก็เลย เคยจนว่าสิปาดพู้นใด
จนสิขึ้นเคียงหมดแล้วเนาะ
แล้วบัดก็เซาซี้นะ กินยาไปแล้วก็เซา พี่น้องเอ้ย ก็รอติดตามอาการเพิ่นไปนำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่กินยาไปก่อน พี่น้องเด้อ มีแต่ว่าจั่งซั้นพักผ่อนแหละทางบ่าวก็สิไปเวียกทางอื่นต่อ ผู้ใดมื้อหน้ามื้อในจั่งสิมาเยี่ยมใหม่บัดนี้ คันว่านั่นก็ช่วงพังเบิ่งช่วงตอนแลงๆเนาะคันว่านั่นก็ขี่รถผ่านมาเยี่ยมเบิ่งอีกเด้อ ว่าเซาบ่นะ ตรงนี้ ดอกนุ่งบ่เจ้านอนเจ้าต้องกางมุ้งไว้เนาะ
ทางอยู่เรื่องกลางคืน
บ่ กลางเว็นนี่จะจูดยากันยุงไว้เด้อ เจ้านอนกลางเว็นที่ให้ยุงลายให้มากินนี่ เจ้าจูดยากันยุงไว้แล้วก็ เวลานอนถ้าหยังมันก็จั่งบ่อัน ยุงมากินปานใดนะ หม้องใดดำๆมันมืดมันแฮ่งมากินพี่น้องเอ้ย เนาะเอาพักผ่อนเด้อน้องเด้อ พักผ่อน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่สบายเนาะเจ็บท้องแต่ว่าอาการก็ พังไปก่อนเนาะ เมื่อคืนนี่ก็คิดนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนโอ้ยเป็นจั่งใดเด้วะเจ็บท้องว่าบ่มีอยู่ผู้แฮ่งอยู่ผู้เดียวซ้ำ <laughs> เจ็บแฮงอยู่ผู้เดียวซ้ำ โดยไปซะเด้อน้องเด้อกลับแล้วเด้อเดี๋ยวตอนแลงว่าสิมาแวะมาเยี่ยมใหม่เด้อ กินแล้วก็ทั้งอาการเบิ่งไปนำ ยากะ เป็นจั่งใดเย็นท้องบ่กินยาลงไปมันเย็นท้องบ่
เย็น
เย็นแม่นบ่
เย็นอยู่
มันสิรู้สึกเย็นๆท้องเนาะ ยาเป็นน้ำพร้อมมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอเคแหละเนาะ โดยโอเคสบายดีเด้อน้องเด้อโดย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะก็ให้เพิ่นกินหืดกินยาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ฟังอาการเพิ่นไปนำเนาะถ้าว่ายังบ่ดีบ่เซาเราก็สิพาไปพุ่นแหละไปกวดไปหยังเบิ่งอีกบัดนี้ว่าเป็นหยังกันแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็กินยากินหืดกินยาในเบื้องต้นแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่สมบ่เซาเราก็สิพาไปหาหมอเนาะเพราะว่าตามที่ว่าถามอาการเพิ่นนี่เพิ่นว่าเจ็บอยู่ข้างซ้ายบ่ได้แม่นเจ็บอยู่ข้างขวาพี่น้องเอ้ยก็ยังอุ่นใจแน่ว่าบ่เป็น ไส้ติ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ย